เนี่ยมีคนถามมาพอดีเลยว่าเอ่อราชกิจจานุเบกษาเริ่มสมัยท่านใช่ไหม เจ็ด
ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจานุเบกษาคือการเพ่งมองกิจการของพระราชา คำแปลมันแปลว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่บอกต่างๆที่เกิดขึ้นตอนรสี่รสี่มีไดอารี่ราชวิจารณ์ประกาศรสี่เยอะแยะมากมายเลยอาจารย์ขอรวบรวมไว้มันมีหนังสือของกรมศิลปากรเนาะที่ทำรวบรวมสองร้อยปีประสูติท่านเป็นซีรีส์โอ้ความรู้ encyclopedia เลยอาจารย์
คือผมเคยอ่านนะเอ่อประกาศสมัยรสี่เนี่ย ไม่ไม่ใช่เรื่องประกาศให้ทราบทั่วกันเฉยๆนะ
ใช่ครับ
มันเป็นการ educate ไปด้วยในตัว
การให้ความรู้ด้วย
เช่นให้ให้เคารพเหตุผลให้เลิกเรื่องนับถือผีก็มีอ่ะ
อาจารย์ คำนี้ให้ใช้สระอะไม่ใช้สระอาในหลวงอะไรมาพูดเรื่องเนี้ย
มีห้ามบูลลี่ด้วยนะครับ
เออ
ห้ามทักว่าอ้วนผอม
คำ ถูกถูกคุณหมออาจารย์ต่อไปนี้คำนี้ให้สระอีสระอีห้ามใช้เฮ้ยมันเรื่องยุ่มนี่คืออักษรศาสตร์ภาษาศาสตร์อาจารย์ความรู้ เขียนให้ถูกต้องความเข้าใจตรงกัน
เออผมเคยเจอแบบอะไรนะอย่าง วิธีเรียกน้ำปลาอย่างเงี้ยอ่ะ
กะปิว่าเยื่อเคยนะครับ
อย่าอย่า เออ ชื่อบางชื่ออยากให้เรียกอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วก่อนจะมีราชกิจจาก่อนหน้านั้นนะวิธีที่ประชาชนจะรู้ข่าวสารทำยังไง
ก็เป็นการติดใบบอกประกาศประกาศตามกลางเมืองหน้าเมือง
มีอยู่บ้างเช่น สมัยรสามมีประกาศการเลิกสูบฝิ่น
ถูกฝิ่นเป็นใบแรกเลยใช่แต่ก่อนนั้นคืออะไรไปดูที่เมืองมันคือไกลปืนเที่ยงอาจารย์คือไม่ได้ประกาศไม่รู้เรื่องหรอกรู้เรื่องแค่คนอยู่ตังตรงตรงแค่ศูนย์กลางกรุงเทพ
อ่า ส่วนมากจะให้มาคัดไปอย่างอย่างสมัยก่อนอยากได้องค์ความรู้ไหนในหลวงรสามก็เริ่มก่อนเนาะเอาเอาองค์ความรู้นั้นเนี่ยไปสลักไว้ที่วัด
ใช่ครับ อ่า ที่วัดโพ
โพแล้วก็ให้คนมาคัดไปอยากรู้ด้านไหนก็คัดด้านนั้นไป
อืม
นะครับ
นี่มันมีหลายเรื่องที่เริ่มสมัยท่านหรือบางเรื่องท่านก็ไปฟื้นฟูกลับมาใหม่เนี่ยไอ้ตีฆ้องถวายฎีกาก็มีใช่ไหม
ใช่ครับฎีกรร้องป่าถวายฎีกาฎีกรวินิจฉัยไพรี สมัยท่าน